ครับ Honda crv นะครับ คันนี้ crv Gen สาม ปี สองพันเจ็ด นะครับ เข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ฟอกฝัดน้ำมันเกียร์ เปลี่ยนกรองเกียร์ แล้วก็มาตั้งวาล์ว แล้วก็เปลี่ยนประเก็นฝาครอบวาล์วไปพร้อมกันเลยนะครับ <coughs> สำหรับคันนี้ น้ำมันเครื่องนะครับ เราก็จะใช้ของโมตุลนะครับ ในกลุ่มของสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในรุ่นของ H-TECH นะครับ H-TECH สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ กรองก็จะใช้กรองเดนโซ่นะครับ กรองน้ำมันเครื่องใช้ของเดนโซ่นะครับ คันนี้ฟอกฝัดน้ำมันเกียร์ เราจะ ทำการฟอกฝัดน้ำมันเกียร์เนี่ย ในจำนวน แปด ลิตรเนี่ย แต่เราเช็คออกมาแล้วว่าน้ำมันเกียร์คันนี้ดึงมาแล้วดำมาก เราจะใช้น้ำมันเกียร์มือสองที่ที่แดงๆอยู่นะครับ สี่ ลิตร เอาดันเข้าไปฟอกก่อนไปล้างก่อน เสร็จแล้วดันออก ดันออกหมดเลย แล้วก็ ใส่น้ำมันเกียร์ใหม่เนี่ยนะครับ ของ Alpha นะครับ Made in Japan เนี่ยนะครับ ในจำนวน แปด ลิตรเนี่ย ดันเข้าไปทดแทนนะครับ แล้วคันนี้ก็จะเปลี่ยนกรองกรองเกียร์เข้าไปด้วยเลยนะครับ คันนี้ ตรวจพบปัญหาลูกค้า มีอาการสั่นเล็กๆ ก็คือมาตั้งวาล์วตามปกติ แต่จริงๆคือลูกค้าคันนี้ตั้งวาล์วเป็นประจำอยู่แล้วในทุก ห้าหมื่น โลนะครับ รถ Honda ตระกูล Honda ที่ที่ติดตั้งแก๊สรถยนต์นะครับ ใช้ไปประมาณสัก สี่ถึงห้าหมื่น โลเนี่ยนะครับ แนะนำให้ตั้งวาล์วครั้งหนึ่งนะครับ สี่ถึงห้าหมื่น โล ทุกทุก สี่ถึงห้าหมื่น โลในการตั้งวาล์วนะครับ สนใจนะครับ ฟอกฝัดน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ตั้งวาล์วแล้วก็แล้วก็ตรวจเช็คเครื่องยนต์นะครับ ช่วงล่างนะครับ เบรกคลัตช์ได้ที่ร้าน Tanakit Autoservice ครับ ขอบคุณครับ